หมอกควันไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือ เป็นปัญหาสำคัญที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มีปริมาณสูงกว่าระดับมาตรฐานคุณภาพอากาศของประเทศไทย สาเหตุของหมอกควันเกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัย เช่น การเผาในพื้นที่โล่ง บนพื้นที่การเกษตรและพื้นที่ป่าอุตสาหกรรม การทำเหมือง มลพิษจากยานพาหนะและภาคอุตสาหกรรม จุดที่มองข้ามไม่ได้ คือ การอาศัยอยู่ของชุมชนบนพื้นที่สูง ซึ่งมีวิถีการดำรงชีวิตที่ผูกพันพึ่งพา อยู่ร่วมกับทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่อย่างยาวนาน การทำเกษตรบนพื้นที่สูง การปลูกพืช เพื่อการค้า การทำการปรับเปลี่ยนและการขยายพื้นที่เพาะปลูก วันนี้จึงเกิดความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นักวิชาการและชุมชน จัดทำโครงการเพื่อร่วมแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าอย่างยั่งยืน โดยใช้ชื่อว่า CMU Model
CMU Model นะคะก็คือโครงการที่สร้างต้นแบบพื้นที่นำร่องนะคะของโครงการลดหมอกควันนะคะซึ่งมีคณะทำงานของมช.ก็คือคณะทำงานด้านวิชาการเพื่อสนับสนุนการแก้ไขปัญหาหมอกควันซึ่งมีการจัดตั้งมาประมาณปีกว่าแล้วนะคะเราได้มีการประชุมร่วมกันแล้วก็ได้สรุปความเห็นว่าการแก้ปัญหาหมอกควันเนี่ยสามารถทำได้หลายวิธีและหนึ่งในนั้นจะมีวิธีที่มีประสิทธิภาพก็คือการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะคะ เราพบว่าการเผาส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดในพื้นที่ป่า มากกว่าพื้นที่เกษตรนะคะดังนั้นเนี่ยเราคิดว่าถ้าเราได้ทำงานร่วมกับทางกรมป่าไม้หรือกรมอุทยานและชาวบ้านที่มีพื้นที่อาศัยเนี่ยอยู่ในเขตป่า แล้วไปช่วยในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเขานะคะจนสุดท้ายเนี่ยสามารถที่จะลดการเผา ได้เนี่ยก็จะทำให้เกิดการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนนะคะ
CMU Model เน้นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุและการป้องกัน รวมถึงระบบการเฝ้าระวังไฟป่าและด้านสุขภาพ มุ่งเน้นการพัฒนาด้านคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคนในชุมชน ได้แก่ หนึ่ง การส่งเสริมด้านการเกษตร สอง การสร้างอาชีพและการตลาด สาม บูรณาการการทำงานอย่างมีส่วนร่วมกับภาคส่วนต่างๆ สี่ ดำเนินงานร่วมระหว่างมหาวิทยาลัย โดยมีเป้าหมายให้เกิดความสำเร็จ และขยายผลจากพื้นที่ความสำเร็จ เป็นต้นแบบชุดองค์ความรู้ในการขยายผลไปยังพื้นที่อื่น และนี่คือชุมชนต้นแบบ บ้านป่าตึงงาม อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ตามแผนการบริหารจัดการป่าอนุรักษ์แบบมีส่วนร่วม ระหว่างชุมชน อุทยาน และสถาบันการศึกษา นำไปสู่กฎอุทยานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คนอยู่ร่วมกับป่าได้ การออกแบบพัฒนาพื้นที่ชุมชนหมู่บ้านป่าตึงงาม อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ เป็นโมเดลต้นแบบที่ได้รับการคัดเลือกในการจัดทำแผนจัดการป่าอนุรักษ์แบบมีส่วนร่วม โดยถือเอาความต้องการของชุมชนเป็นสำคัญ ด้วยวิถีเผ่าปากาเกยอ มีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ดิน น้ำ ป่า และมีการดำรงชีพบนวิถีชีวิต ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกข้าว พืช ผัก และเลี้ยงสัตว์ไว้กินเอง ใช้สมุนไพร เก็บหาของป่า และทอผ้าใช้เอง ชาวบ้านทำนาในที่ราบลุ่ม และทำไร่หมุนเวียนในพื้นที่ลาดชัน โดยการทำนามีเป้าหมายเพื่อการกิน มีกินก็เก็บ เหลือจากเก็บก็แบ่งปัน นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากทรัพยากรของชุมชน ก่อให้เกิดผลิตภัณฑ์ที่เกิดการผสมผสานกับงานออกแบบสมัยใหม่ เป็นการนำภูมิปัญญาจากพื้นที่นำร่องในการร่วมแก้ไขปัญหาหมอกควันภาคเหนือ นอกจากอำเภอเชียงดาวแล้ว มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ยังได้พัฒนาพื้นที่นำร่องในพื้นที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย โดยนำองค์ความรู้ นวัตกรรม และเทคโนโลยี ไปช่วยในการพัฒนาพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มุ่งมั่นที่จะพัฒนา CMU Model ให้ประสบผลสำเร็จ เพื่อขยายผลจากพื้นที่ความสำเร็จ เป็นต้นแบบชุดองค์ความรู้ในการขยายผลไปยังพื้นที่และชุมชนอื่นๆ ร่วมขจัดปัญหามลพิษ และยกระดับชีวิตของคนในสังคม ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีต่อไป